ถ้าไม่มีกล้องหรือว่าอะไรเนี่ยจะล้างประมาณ1ชั่วโมงกว่านะครับ1ชั่วโมงกว่าเลยเพราะว่า มันต้องละเอียดนะครับเนี่ยซี่ทุกซี่เนี่ยผมขัดนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับดันโลล้านนาทุกคนหรือว่าช่อง Nam Rocky นั่นเองนะครับนี่ก็คือช่องหลักนะครับของเรานะครับผมได้ลงคลิปช่องรองไปแล้วนะครับก็ลองไปดูครับคือช่องรองคือช่องใหม่อะไรได้ลงไปเรียบร้อยนะครับช่องนี้จะเกี่ยวกับการพูดคุยนะครับลองเข้าไปดูนะครับน่าจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับนะก็ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปติดตามแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจผมด้วยในนั้นนะครับสำหรับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้โนวามาแล้วใช่ไหมฮะได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็คืออีกวันหนึ่งนะครับที่ถ่ายไปจากเมื่อวาน นะครับวันนี้ผมจะมาล้างรถนะครับก็ล้างรถโดยปกติเลยนะครับ นะก็ถือว่าจอดไว้นานมากแล้วก็พี่เปียกก็ขี่รันอินให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับรถค่อนข้างจะเลอะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยแล้วก็เขาทำถนนหน้าบ้านเนี่ยทำเสาไฟฟ้าผมก็เลยไม่ได้ไปเทปูนไงรอเขาทำเสาไฟฟ้าเสร็จเนี่ยเสาไฟฟ้าใหม่เฮ้ยโคตรสูงเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเสาไฟฟ้า โคตรสูงอ่ะอันนี้บ้านผมนะเสาไฟฟ้าสูงมาก นะฮะนะก็รอเขาทำเสาไฟฟ้าเสร็จแล้วเขาจะรื้อเสาไฟฟ้าต้นนี้ออกใช่ไหมฮะแล้วผมก็จะลาดปูนละทีนี้เวลาขี่รถก็ถ้าไม่ฝนตกก็จะไม่มีโคลนละไม่มีเปิดพวกนี้แล้วนะครับ ก็จะสบายหน่อยนะฮะ นะเดี๋ยววันนี้มาครับมาดูนะครับโนวานะครับนี่ผมได้ทำการอึดนะครับแต่อึดยังไงก็ช่างมันก็เข้านะมันก็แปลกนะมันจะเข้าพวก ตามซอกนะครับคาบูนะครับอันนี้ก็อึดแบบบ้านๆนะครับก็เอาถุงพลาสติกมาใช่ไหมฮะแล้วก็ เอา หนังยางหรือว่ายางยืดเนี่ยมารัดตรงนี้นะครับให้น้ำไม่เข้าคาบูนะครับแต่มันต้องเข้าที่ไหนสักที่หนึ่งมันมีที่เข้าอยู่ นะครับนะ แล้วก็อุดท่อนะครับเพื่อไม่ให้ น้ำเข้าท่อนะครับวันนี้ก็จะ มาล้างรถนะครับอุปกรณ์การล้างรถผมก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมใช้อยู่น้ำเปล่าแล้วก็แค่นี้นะครับมีผงกับ สไลด์นะครับแล้วก็น้ำยา วิเศษจากผมเลยนะครับ Water Clean นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ผลิตเลยนะครับแต่เก็บไว้ใช้เองก็มีลูกค้าก็คือมีเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมาซื้อนะครับตัวนี้นะครับมาซื้อใช้กัน นะครับเดี๋ยวผมก็เวลาผมล้างนะผมก็เอานี่ฉีดเข้าไปกันเลยไม่เปลืองแรงนะฮะเวลา เราฉีดไปนะฮะเราลูบแค่นี้มันก็ออกแล้วพวกคราบน้ำมันนะฮะเห็นไหม เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ครับ เนี่ยพวกคราบน้ำมันอันนี้คือคราบติดนานเลยนะโอเคครับนะครับก็มา โอเคครับก็มาอยู่ด้วยกันต่อนะครับ นะฮะ เปลี่ยนมือซ้ายก่อน ไม่ไหว เหม็นเหมือนกันนะน้ำยาเนี่ย โอเคประมาณนี้นะฮะผมก็จะเปิดน้ำนะครับ เพื่อทำการชำระล้างนะครับน้ำผมจะไม่เปิดเยอะนะครับเปิดประมาณนี้นะฮะแล้วเปิดเลี้ยงตลอดเลยนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยผมสอนไปหลายคลิปแล้วไม่อยากจะพูดหลายคลิปเลยนะ ไม่อยากจะพูดบ่อย นะฮะ ล้างชุดสีนะฮะ ล้างชุดสีก่อน นะครับ ก็เปิดน้ำเลี้ยงไปด้วยครับเพื่อให้คราบผงมันไม่ติดนะฮะเข้าใจไหมฮะ เพื่อให้คราบผงไม่ติด ด้านนี้ไปก่อนทีละด้านไอ้หนู รถจะใหม่นะฮะเดี๋ยวออกไปขี่เล่นสักหน่อย เดี๋ยวมือคลัตช์ผมก็ว่าจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าตัวโดมิโนที่แบบซื้อของเทียมมาใส่เนี่ยคือแบบ มันรู้สึกว่ามันแข็งมากเลย เวลาเราจะดิดคลัตช์ดิดอะไรไม่ได้ฮะ ต้องเปลี่ยนใส่ของพวกแบตหรือว่าของ โซนิกเนี้ยจะใช้ดีแล้วก็ของแท้ด้วยนะของแท้ใช้ดีมากของแท้ชุดหนึ่งก็400-500นะครับไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะแพงนะครับ โหรถใหม่ขึ้นมาหน่อย อ๋อเพิ่งรู้ว่ารถยังใหม่ฮะ ปกติรถเก่า โอ้ใช้น้ำยาปุ๊บออกง่ายเลยนะฮะ ยังไม่ขัดยางเลย ก็เนี่ยฮะการล้างรถของผมเรื่อยๆยาวๆไปครับจริงๆถ้าไม่มีกล้องหรือว่าอะไรเนี่ยจะล้างประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะครับ1 ชั่วโมงกว่าเลยเพราะว่า มันต้องละเอียดนะครับเนี่ยซี่ทุกซี่เนี่ยผมขัดนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไกลๆนะคือ เราก็ถ่ายใกล้ไม่ได้เราถ่ายอยู่คนเดียว หลายคนก็บอกว่าพี่ทำไมพี่มาเล่นโนวากระแสโนวาหรือยังไงนะฮะถามว่าโนวาเนี่ยผมเกิดทันไหมผมเกิดไม่ทันตอนมันออกนะครับ น่าจะไม่ค่อยทันอะเกิดแน่ทันนะผมเกิด93ครับ111993นะครับไม่รู้ว่าโนวามันออกปีไหนนะแต่ตอนนั้น ที่บ้านยังไม่ขี่นะครับที่บ้านจะขี่เป็นพวก ที่จำได้นะจะขี่เป็นพวกคิตตัน นะครับคิตตันแล้วก็มาเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย แล้วทางพ่อเขาจะขี่แบบคอนคอร์ดขี่โมโนดีทีอย่างเงี้ยครับแต่พวกโนวาจะเป็นพวกที่ วัยรุ่นนะครับขี่เมื่อก่อนนะครับ โนวา บางคนก็พ่อขี่รับไปส่งลูกที่โรงเรียนมั่งเนี่ยฮะ มายุคนี้นะครับหลายๆคนก็แบบคิดถึงโนวาเมื่อก่อนอยากได้ไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินขี่นะฮะก็เลยแบบ มาย้อนยุคกันนะก็เหมือนเช่นผมแค่ เล่นเล่นคือแบบว่าตามกระแสเฉยๆนะฮะ ก็เห็นเขาทำก็เราก็อยากทำมั่งนะฮะ ทำปุ๊บมันก็ คนก็สนใจนะครับมีเด็กๆรุ่นใหม่ขี่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรถที่ <laughs> ยังไงเอ่ยข้างบ้านนะครับคือรถเป็นรถของ คนที่แบบ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคนที่ไม่ค่อยมีฐานะนะเขาจะขี่กันนะครับ เขาจะมีกันเพราะว่ารถมันถูกฮะเมื่อก่อน แล้วก็พ่อไม่ขี่แล้วไงพ่อไม่ขี่ก็ลูกหลานก็เลยแบบเอาออกมาแว้นเงี้ยเพราะว่าเห็น วัยรุ่นเขาฮิตกัน นะครับใครที่มีที่บ้านก็โชคดีไปก็ถือว่าเล่นสมบัติพ่อนะเนาะสมบัติพ่อแล้วกัน ของผมก็ซื้อมาเอง ซื้อมาใน 4,500 นะซื้อมาราคา 4,500 แล้วก็มาแต่งอีกโอ้โหหมดนะ 2-3 หมื่นเนี่ย หมดเยอะเหมือนกันนะ เอาเรื่องนะครับ ทำรถคันหนึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วฮะ 2-3 หมื่นมีแน่ครับขั้นต่ำเลยฮะ ยิ่งทำเครื่องด้วยโอ้โห ของมันต้องมีฮะ ผมไม่ขี่เดิมๆขี่ไม่ค่อยเป็น ตามเขาไม่ทันรู้สึกหงุดหงิดฮะ ไม่ค่อยชอบอยู่หลังนะชอบอยู่หน้า แต่เราต้องเข้าใจตัวเองด้วยครับว่า ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ปุ๊บโอ้โห ขี่รถพวกนี้ลำบากเพราะว่าซีซีมันน้อย ซีซีมันน้อยนะครับ นี่ผมล้างช่วงหน้าเสร็จแล้วนะครับ มาในช่วงกลางต่อฮะ ตอนหลังก็ให้ดุขี่แทนนะครับเมื่อก่อนออโต้จะขี่ ออโต้ แบบไม่อยากให้โต้มันแว้นเยอะนะครับก็เลยแบบ ไม่ให้มันขี่ละ ไม่ใช่ไม่ให้มันขี่มันไม่ค่อยสนใจละ นะครับเป็นแนวของมันแนวแบบเล่นกีตาร์นักดนตรีไง เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับทุกคนเห็นไหมเริ่มใหม่ไหม ผมว่าน้ำเข้าคาบูแน่นอนครับ ไม่มีเหลือ ตอนนี้ผมอยากได้ท่อผมอยากลองใส่ท่อแดงบางทรายนะแต่สปอนเซอร์มันไม่มีอะช่วงนี้เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าผมไม่มีสปอนเซอร์ปุ๊บเนี่ย นะครับผมจะไม่มีเงินแต่งรถแล้วผมก็จะไม่ค่อยมีกำลังใจทำคลิปอะฮะเพราะว่า มันไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาทำนะฮะเพราะว่าทำแต่ละคลิปเนี่ยมันต้องใช้ การลงทุนทั้งนั้นนะฮะ เงินที่ได้มาเนี่ยก็เอามาแต่งรถเกือบหมดเลยฮะนะ ที่เหลือก็เงินกินบ้างเนี่ยฮะเงินเก็บยังไม่ค่อยมีเลย ก็เลยถือว่าลำบาก เหมือนกันนะครับก็โดนที่บ้านบ่นเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมมึง ไม่เก็บเงินเลยวะเนี่ย แล้วอนาคตจะไป ทำอะไรได้ไง ก็เลยแบบ หลังก็เลยมาขายอะไรด้วย ก็อยู่ยากครับช่วงนี้โควิด ยุคนี้มันอยู่ยากจริงๆ มาครับไล่มาครับไล่มา ทีละข้างนะครับตอนนี้มาอยู่ช่วงหลังแล้ว ยาวนานแล้วครับคลิปนี้ผมว่า นะชอบไอ้พวกขาสปริงเนี่ยฮะ มันเปื้อนนะแต่มันก็ล้างยากมันต้องละเอียดบางทีก็ขี้เกียจ ต้องขัดทุกอันเนี้ย ต้องใช้น้ำยาช่วยเพราะว่ามันเป็นฝุ่นกับน้ำมัน ออกยากนิดนึง ถ้าเราไม่มีน้ำยานะ ใหม่แล้วฮะ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเสร็จจะถ่ายให้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราใช้สมาธิในการล้างนะครับคุยไปล้างไปเนี่ยผมไม่ค่อยไหวว่ะผมไม่มีสมาธิ ขอปิดกล้องกัน โอเคครับตอนนี้นะครับก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องพบเจออยู่แล้วนะครับเวลาล้างเสร็จเนี่ยฝนต้องตก <laughs> ชิบหายว่าจะไปลองรถฝนตกอีกแล้วโอ้โหจบข่าวครับชีวิตนะครับเพิ่งเป่าเสร็จเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวให้ดูซูมแป๊บนึง ซูมให้ได้ระยะแป๊บนึงนะครับมาแล้วฮะนี่ ล้างเสร็จเป็นไงบ้าง ใหม่ครับใหม่เลยฮะ ที่เห็นเก่าๆนี่คืออะไรมันเก่านะฮะ ตามสภาพครับเนี่ยครับ ก็ยังไม่ได้เช็ดนะครับผมยังไม่ได้เช็ดเพิ่งเป่าเสร็จเนี่ย ประมาณนี้ครับทุกคนก็ถือว่าสวยงาม ฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้น่าจะชัด นี่ครับประมาณนี้ครับก็ใต้เบาะก็ควรล้างนะฮะใต้เบาะควรล้างนะครับ ก็พยายามเนี่ยฮะทำให้มันใหม่ที่สุดนะฮะไปเสง นะครับทำให้ใหม่ที่สุดนะครับนะทุกคนนะครับเพราะว่าเวลารถประกวดเนี่ยผมก็แนะนำทริคในนี้เลยนะครับว่า เวลาเขาประกวดเนี่ยเวลาเขาดูภายนอกนะครับมันจะมีกรรมการเนี่ยที่ละเอียดเนี่ยเขาจะเปิดใต้เบาะครับว่าน็อตเราเก็บหรือเปล่าอะไรข้างในเราเบิกใหม่หรือเปล่าอะไร ของแท้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับเบาะแท้หรือเปล่าเนี่ยเขาเอาทุกจุดนะครับ นะก็บอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทดู ผมคิดว่า น่าจะ อะไรน้ำน่าจะเข้านะครับขอตั้งกล้องแป๊บนึง มาครับเพิ่มแสงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะดูครั้งแรกของเราจะติดไหมครั้งแรกนี่ผมคิดว่า ติดแน่นอนครับท่านผู้ชมแต่ว่า ครั้งที่สองเนี่ยมันจะวูบแน่นอน <laughs> เพราะน้ำเข้านะครับ นี่ครั้งแรกติดแน่นอนว่าแล้ว ฟังเสียงครับใสๆนะครับแสงเดินเบาไปก่อน ผมยังได้ไปหาผ้ามาเช็ดเลยนะดูผ้าก่อน ตอนแรกก็คิดว่าจะขี่ลองขี่เล่นสักหน่อยไปซื้ออะไรรถสักหน่อยนะครับ ก็ ฝนตกนะครับเพิ่งล้างรถจะเอารถออกก็เดี๋ยวก็โอ้โหเพิ่งล้าง ไม่ไหว อันนี้ดังที่คาบูนะครับเคเหลี่ยมจะมีการสั่นของเข็มนะครับเพราะว่าเข็มมันจะไม่ค่อยนี่เข็มมันจะไม่ค่อยแน่น ไอ้ฮะ รอบใกล้มาแล้วรอบใกล้มาแล้ว มันออโต้ลูปมันค้าง ออโต้ลูปมันค้าง ประมาณนี้ครับทุกคน ติดมือ ใช้ได้ นะฮะน้ำไม่เข้าอ่ะ เป็นไงบ้างเสียงเมื่อกี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็คลิปวันนี้ก็ นะครับก็ตามนี้เลยทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะขี่ถ่ายให้ดูเพราะว่าฝนตกด้วยลำบากเลยตอนนี้ นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับวันนี้ก็มาถ่ายโนวาให้นะเดี๋ยวคันต่อไปเนี่ยเป็นเว็บ110i มั้งฝาถังน้ำมันหาย รอยังไม่มาเลยเนี่ยนะฮะว่าจะเอารถกลับบ้านมาไว้บ้านแล้วครับนะ จอดอยู่ที่ร้านพี่น็อตอยากให้ทำคลิปอะไร บอกมาด้วยนะครับนะวันนี้ไปแล้วครับบาย